สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung นะครับ เพราะว่า Samsung นั้นเปิดตัวหูฟัง สอง รุ่นติดนะครับ หลังจากที่เราได้ดูตัวเล็กไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราไปดูพี่รองของเขากับ Samsung Galaxy Buds สาม FE ซึ่งเป็นหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แน่นอนว่าหูฟังตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับจุดเด่นและฟังก์ชันต่างๆ ที่เยอะเพิ่มขึ้นจากเดิม เพราะว่า FE รอบนี้ไม่ได้มาเล่นๆเหมือนกับรอบที่แล้วนะครับ มาดูกันว่าทางด้านดีไซน์การใช้งานและอื่นๆมากมายของหูฟังตัวนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไร พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ
สำหรับในเรื่องของการแกะกล่องนะครับในตัว Samsung Galaxy Buds สาม FE นะครับเปิดมาก็จะเจอตัวเครื่องเลย ตัวเครื่องจะมีสีเทาและสีดำก็แน่นอนครับว่าอุปกรณ์ข้างในนั้นจะอยู่ทางด้านบนนะครับ มีคู่มือมาให้แผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับข้างในก็จะเป็นแบบใบ Quick Guide นะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนจุกหูฟังนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่ข้างในเขาจะมีให้มีแค่จุกหูฟังเท่านั้นนะครับ
โดยจุกหูฟังที่เห็นอยู่นะครับคือไซส์ S และไซส์ L นะครับสำหรับคนที่ใส่แล้วไม่พอดีนะครับ ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ เพราะว่าในตัวเครื่องจะให้ไซส์ M มาใส่ให้ตั้งแต่ต้น
มาดูทางด้านรูปลักษณ์ดีไซน์กันนะครับ ก็เริ่มต้นจากลักษณะแบบนี้ นี่คือดีไซน์ของ Samsung Galaxy Buds สาม FE นะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกันกับ Buds สาม Pro แล้วก็ Buds สาม ธรรมดานะครับ ด้านหน้าจะมีไฟสถานะนะครับ แล้วก็ตัวมันเนี่ยจะมี ยู เอส บี Type C อยู่ด้านล่างเพื่อชาร์จไฟ แล้วก็มีปุ่ม pairing อยู่ตรงนี้ การใช้งานง่ายๆนะครับ ก็คือเราเปิดมาปุ๊บเนี่ย ก็จะเจอกับหูฟังแล้วนั่นเองครับ ตัวเคสนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบเคสใสนะครับ พร้อมกับไฟสถานะ ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ เพื่อจะบอกว่ามันมีแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะบอกว่า pairing ได้ไหม และรวมถึงเตือนว่าแบตเตอรี่จะหมดหรือเปล่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วิธีการใช้งานนะครับของหูฟังตัวนี้นั้นนะใช้งานได้ง่ายครับ ก็คือตัวนี้นะครับมันจะเป็นก้านลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ก็ทำให้ในเรื่องของลักษณะการทำงานของมันนะครับ มันโดดเด่นมากนะเพราะว่ามันจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ทางฝั่งตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงขีดตรงนี้ คือมันสามารถที่จะลูบขึ้นนะครับ ปรับเสียงได้ลูบลงปรับเสียงได้ กดนะครับ แล้วก็เป็นการบีบเลือกว่าจะทำงานอะไรก็ได้เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับไมโครโฟนนะครับ ทั้งหมดข้างละ สาม ตัวทำให้เราสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้อย่างดีเลยทีเดียวนะ จุกตรงนี้เราสามารถที่จะถอดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งขอบอกว่าการถอดนั้นน่ะไม่ได้ถอดยากแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างที่จะดีเอามากๆเลยทีเดียว
ความพิเศษนะครับ นั่นก็คือเราใช้กับ One ยู ไอ เวอร์ชันแปด สามารถที่จะตั้งค่าผ่านตัวเครื่องไม่ต้องลงแอปพลิเคชันได้เลย
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของฟีเจอร์การต่อนะครับ หลังจากที่เราได้ดูของรูปลักษณ์ดีไซน์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการนะครับในการใช้งานก็คือเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วตัวหูฟังก็จะติดใช้งานได้ทันทีนะครับ แต่สำหรับคนที่มีอุปกรณ์ Samsung มากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ มันก็จะมีการ pairing กันไปได้นะครับ นี่เรากดปึ้งอย่างนี้นะครับ มันก็จะติด พอมันติดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะฟังได้ทันทีนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ขออนุญาตเอาหูฟังออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการดูฟีเจอร์ในการใช้งานกันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง เอาเบื้องต้นก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าในส่วนของ เอ ไอ นั้นเดี๋ยวเราจะ insert เข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะที่จะดูง่ายมากขึ้น ในการใช้งานนะครับ หนึ่ง เราสามารถที่จะควบคุมนะครับ จากตัวหูฟังได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นการเพิ่มลดเสียงนะครับ สมมุติเรา on media นะครับ สมมุติเราเปิดเพลงหนึ่งเพลงนะครับ นี่ นี่ เราเปิดปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะควบคุมตัวของเสียงได้นะครับ เนี่ย สามารถที่จะ control จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ทั้งในเรื่องของตัวปรับนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา เอ เอ็น ซี แล้วก็รวมไปถึงตัวที่เป็นการปรับ Equalizer นะครับ แล้วก็การปรับเรื่องของระบบเสียงต่างๆนะครับ พอเรากดเข้ามาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าตั้งค่าได้สะดวกมาก อันนี้คือในแอปพลิเคชันของ Spotify แต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราเข้ามาในตัวของ Bluetooth เองนะครับ ในด้านนี้เรากดปุ๊บเนี่ย มันก็จะควบคุมได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตั้งแต่หนึ่งนะครับ ระบบของ Ambient นะครับ เวลาที่เราโทรเนี่ยก็จะมีการให้เสียงข้างนอกเข้ามานะครับ สองนะครับ ในเรื่องของการปรับ Sound Quality เมื่อกี้ก็สาธิตไปให้ดูบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเล่นอยู่บน Spotify ครับ ตัวควบคุมนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าจากตัวนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ Swipe แล้วก็ค่าอื่นๆก็สามารถตั้งค่าเบื้องต้นได้ แต่ไอตัวนี้คือการกดค้างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เรากดค้างไว้จะทำอะไรนะครับ อย่างเช่นกดอันนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย ตอนนี้เราสามารถที่จะกดแบบนี้นะครับ ให้ระบบ เอ เอ็น ซี นั้นนะจะเปลี่ยนนะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะกดฝั่งซ้ายนะครับ เรียก Gemini ได้นะครับ นี่จะเรียก Gemini ขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนตั้งค่าจากตรงนี้ สมมติว่าเราจะเอาแอปพลิเคชันนะครับ อย่างเช่นเป็น Interpreter นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ อ่ะ เดี๋ยวลองทำดูนะครับ สมมติว่าเราอยู่หน้านี้นะครับ แล้วเรากดค้างนะครับ ก็จะขึ้น Interpreter ให้เราสามารถกดได้นั่นเองขยายความสักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับฟีเจอร์ Interpreter Interpreter นะครับก็คือเป็นการแปลภาษา โดยเวลาที่คุณไปต่างประเทศ คุณสามารถที่จะเลือกหน้าต่างด้านบน ให้เป็นภาษาของคนท้องถิ่นนั้น แล้วคุณสามารถพูดภาษาไทย เครื่องจะมีการแปลโดยอัตโนมัติเรียกได้ว่าสะดวกสบายเหมือนกับคุณพกวุ้นแปลภาษาของโดเรมอนไปเลยนั่นเอง
อันนี้ก็
ทำให้ดูนะครับว่าในการควบคุมของหูฟัง Samsung Galaxy Buds สาม FE นั้นน่ะทำได้ไม่ยากเลยกับมือถือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า FE บนระบบปฏิบัติการ Android สิบหก ที่เป็น One ยู ไอ เวอร์ชันแปด แน่นอนถ้าพอบอกแบบนี้เครื่องที่เป็นเวอร์ชันเก่าตอนนี้ยังไม่ได้ แต่ในอนาคตเนี่ยพูดเลยครับว่ามันจะได้ตามมาติดๆแน่นอนครับ เมื่อเราดูฟังก์ชันกันเรียบร้อยนะครับ เรามาดูเกี่ยวกับในเรื่องของคุณภาพเสียงกันดีกว่านะครับ นอกจากความใส่สบายนะครับ ถ้าเราเลือกจุกที่เหมาะสมแล้วนะตัว driver ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ จะให้เสียงมาเป็นอย่างไรนะครับ เราจะมาทดลองกับการฟังเพลงนี้กันนะครับ โดยเพลงแรกนะครับก็คือเพลง Treasure ของ Hiro นะครับ ซึ่งเป็นนักร้องชาวญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนครับว่ามันจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นิดนึง แล้วก็ในเรื่องของเสียงนักร้องนั้นจะแหลมนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นเพลงที่เหมาะกับการฟังหูฟังตัวนี้มากพอสมควร และเพลงหนึ่งก็คือ Hotel California อันนี้เป็นเวอร์ชันไลฟ์นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่เก่าอยู่ แต่ว่าการเก็บรายละเอียดนะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ทั้งด้านเบสและก็ด้านคนร้องนะครับ แต่ว่าถามว่าหวือหวาไหมก็เรียกได้ว่าหวือหวาในงบประมาณนี้ก็ทำได้ดีเกินคาดครับ
นอกจากนี้นะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ก็จะมีระบบ เอ เอ็น ซี มาให้นะครับ สามารถที่จะลดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างโอเคทำให้เราเพลิดเพลินกับการฟังเพลงได้มากพอสมควร โดยที่ไม่มีเสียงรบกวนอะไรเข้ามาเลย และสามารถปรับได้ทั้งหมด
สาม รูปแบบ
ก็คือมี เอ เอ็น ซี ปิดไปเลย หรือว่าให้เป็น Transparent หรือว่าการให้เสียงภายนอกเข้ามาได้ เพื่อเราจะฟังรายละเอียดต่างๆ เช่น เราไปสนามบินอะไรเงี้ยสำหรับ Voice Detect นะครับ เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเวลาที่คุณใส่หูฟังแบบนี้นะครับ แล้วคุณพูดนะครับกับสิ่งที่อยู่รอบข้างเนี่ย มันก็จะเข้าสู่โหมดที่เป็น Transparent อัตโนมัติ และก็จะมีการหยุดเพลงให้ เพื่อจะสื่อสารกับสิ่งรอบตัวไปนั่นเองครับ ก็ถือว่าโอเคมาก นอกจากนี้นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการฟังเสียงแบบ สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็คือมันสามารถที่จะฟังเสียงได้รอบทิศทำให้สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการฟังทิศทางเช่นการดูหนังเนี่ยเหมาะสมมากๆเลยทีเดียวครับ
อันนี้นะครับเป็นการทดลองจากไมโครโฟนนะครับของ Samsung Galaxy Buds สาม FE นะครับ ก็คือที่เราใส่อยู่นี้นะครับ เสียงออกมานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ อันอาจจะใช้คำว่าใช้งานได้อยู่ แต่เราอยากให้คุณได้ลองกับบทสนทนาจริงๆ ว่าเวลาที่เราใช้โทรนั้นอ่ะมันจะมีความคมชัดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับ อันนี้ทดสอบในการอัดเสียงนะครับ โดยใช้ระบบไมโครโฟนของ Samsung Galaxy Buds สาม FE นะครับพบว่าตอนนี้ในคู่สนทนานะครับ จะก็จะเป็นเสียงลักษณะแบบนี้ ถามว่าไมโครโฟนเมื่อเราเจอกับสภาพแวดล้อมและก็สภาพเสียงต่างๆนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถามว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วมาถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้อยู่ที่ แปด ชั่วโมง ถ้าปิด เอ เอ็น ซี แต่ถ้าเราเปิด เอ เอ็น ซี นั้นจะใช้งานได้อยู่ที่ หก ชั่วโมงเท่านั้น ถามว่าอึดไหม ถือว่าค่อนข้างอึดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างยาวนาน แต่ถ้ารวมกับกล่องเคสแล้วอะถ้าเปิด เอ เอ็น ซี จะใช้งานได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าปิด เอ เอ็น ซี นะครับ จะสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่านั้นถึง สามสิบ ชั่วโมงเลยครับ
สรุปกันดีกว่านะครับสำหรับ Samsung Galaxy Buds สาม FE นะครับก็เรียกว่าเป็นหูฟังที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดจากรุ่นเดิมอย่างชัดเจนนะครับ ทั้งดีไซน์ ทั้งขนาด driver คุณภาพฟังก์ชัน และก็ความฉลาดกับระบบเสียงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบสที่มาแบบคมชัด การตัดเสียงที่เงียบกริบ ดีไซน์ที่สวยงาม แล้วก็ที่สำคัญครับ ไมโครโฟนในการสื่อสารค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยทีเดียว นี่เป็นอีกหูฟังหนึ่งที่เรียกได้ว่าอาจจะทำให้คุณตกหลุมรักกับเรื่องของการฟังได้เลย โดยไม่จำเป็นจะต้องใช้มือถือจาก Samsung สามารถจะใช้งานกับตัวนี้ได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับ สามารถจะใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียว กับราคานะครับอยู่ที่
สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหูฟังหนึ่งที่เรียกว่าน่าใช้มากๆเลยทีเดียวครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อจากทางข้างหน้าได้เลย ผมได้แปะลิงก์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกดซื้อได้นะครับสำหรับในครั้งหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ แล้วไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ